เราขออาราธนา พระเมตตาบารมีขององค์เสด็จพระชินสีห์ บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีเสด็จพ่อองค์ปฐมบรมศาสดาทรงเป็นประธาน เสด็จพ่อองค์ปัจจุบันเป็นที่สุด ขอรุอาราธนาบารมีพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณแห่งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย คุณของบิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา มีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคและพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานวัดท่าทรงเป็นที่สุด คุณของพระพรหมเทวดานางฟ้าทั้งหลายทั่วสากลและพิภพ อันมีท่านปู่สัมปดีพรหม ท่านปู่พิอินทร์ท่านย่า ท่านลุงพญายม ท่านลุงในบัญชี ท่านลุงเท้าจาตุมหาราชทั้งสี่ ท่านอินตกะแล้วก็บริวารทั้งหลาย รวมทั้งเทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวของเธอก็ดี เทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษา คุ้มครองตัวของลูกของเธอก็ดีคนที่รักของเธอก็ดี ครอบครัวของเธอก็ดีรวมทั้งเทวาอารักษ์ที่คุ้มครองทรัพย์สินเงินทองของมีค่าของเธอก็ดี และก็รวมทั้งเทวาอารักษ์พรหมทั้งหลายที่รักษาคุ้มครองวัตถุมงคลของเธอทั้งหลายก็ดี ขอให้ทุกๆพระองค์ได้โปรดเมตตาปราณีกุศลจิตของเธอทั้งหลาย ที่ตั้งใจบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี ทำด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ และยังมีจิตใจเจตนากระทำความดีต่อไปในเบื้องหน้า ขอบุคคลเหล่านี้จงพ้นภัยพ้นอันตรายพ้นสรรพทุกข์ทั้งหลายพ้นสรรพโศกทั้งหลาย พ้นจากสรรพเคราะห์ สรรพ อันตรายทั้งปวง จงเป็นผู้มีลาภสักการะปรากฏไม่ขาดสาย คำว่าไม่มีจงอย่าได้พึงปรากฏแก่เธอทั้งหลาย จะอยู่ที่ไหนก็ได้รับความเมตตาปราณียินดีทั้งมนุษย์และก็อมนุษย์ อยู่ที่ไหนก็ทำสิ่งใดก็สำเร็จสมความปรารถนาณที่นั้นมีเจตนาที่เป็นกุศลแรงกล้าในคราวใด ขอกุศลจิตของเธอจงสามารถทำให้เธอบรรลุมรรคบรรลุผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนานี้ได้โดยง่าย และขอให้กำลังปัญญาของเธอก็ดีจงพรั่งพร้อมด้วยกำลังกายและกำลังจิตใจที่เต็มเปี่ยมด้วยบารมีทั้ง30ทัศก็ดีหรือบารมี10ที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ขอให้เหล่าพุทธบริษัท ที่เป็นลูกรักขององค์เสด็จพระชินวรบรมศาสดา จงได้เข้าถึงซึ่งความดีถึงที่สุดคือความเป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบันได้ทุกคน และก็ขอให้ความปรารถนาของเธอตนที่ตั้งใจกระทำกิจอันใดไม่ว่าจะในเขตพระศาสนานี้ ได้บูชาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในคราวใดขอเจตนาในความตั้งใจของเธอก็สนิทเป็นผลได้โดยง่ายในทุกๆเรื่องเสมอ แม้ความตั้งเจตนาที่จะสงเคราะห์บุคคลที่เป็นที่รักของเธอก็ดี บำรุงบุคคลที่เป็นผู้มีพระคุณอันเป็นบิดามารดาเป็นต้นก็ดีขอให้เธอจงมีความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ในทุกๆเรื่องไม่ขาดสายกระทำสิ่งใดก็สำเร็จเป็นผลโดยง่าย และก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ห้อมล้อมตัวของเธอจงพากันยินดีในความดีของเธอไม่ขัดขวาง ไม่แสดงอาการ ไม่ชอบใจหรือกระทำสิ่งใดเพื่อเป็นการทำลายความดีของเธอแม้ขณะใดขณะหนึ่ง และขออานุภาพของพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพและพระสังฆานุภาพกำลังของเทวตานุภาพ ขอสัจจยาธิฐานแห่งข้าพระพุทธเจ้าจงยังสถิตเป็นผลต่อเธอทั้งหลายนับแต่บัดนี้ จนกว่าเท้าของเธอจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ